พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉา มิ สังฆัง สรณัง คัจฉา มิ
นะครับ หลวงพ่อเชียงแสนองค์จำลองครับวันนี้สำเร็จสวยงามด้วย
นางฟ้าทั้งสอง
แก๊งเด็กซ่อมพระนะครับผมตั้งชื่อแก๊งเด็กซ่อมพระชื่ออะไรครับ
มิมี่ค่ะ
ฮะ
มิมี่
มีมี่มาจากไหน
มาจาก พัทยาค่ะ
พัทยานี่แหละครับ
เนทค่ะ
เนสมาจากไหน
บ้านบึงค่ะ
บ้านบึง แล้วคนนู้นใครเนี่ย
คุณแม่
คนนู้นใครอ่ะ
คุณแม่
ฮะ
แม่ค่ะ
คุณแม่ใช่ไหมโอ้ อันนี้มาจากไหนครับ
พัทยาค่ะ
นี่คุณลูกสาวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่ฮะแก๊งเด็กซ่อมพระครับวันนี้ มาตกแต่งองค์พระปิดทองนะอย่างสวยงามมาก
ต้องถามพี่แก้วว่าพี่แก้วภูมิใจไหมว่ามีเด็กๆที่ไม่ได้ไปชักชวนแต่เขามาเองนะคะ
เนียนมากเนียนมาก นะ
มาเองเด็กๆมาเองมาด้วยความเต็มใจ
น่าแปลกใจนะ
ตั้งแต่7 ขวบจนถึงตอนนี้23 24แล้วนะเด็กๆมากันเองเขาเลยนะพี่แก้วบอกว่าวางโทรศัพท์มาจับคู่กันวางโทรศัพท์มาซ่อมพระ
ใช่มาซ่อมพระกันดีกว่านะ ครับดูความงามครับความละเอียด
นี่นะคะแล้วนี่คือความงามที่น้องนางฟ้าสองคนของเราทำ สวยมาก องค์เชียงแสนหลวงพ่อเชียงแสนของเรานะคะได้
เอางี้หันหน้าตรงนี้หันหน้าตรงนี้
น้องเนสกับน้องมี่
สวยสวยมาก
คิดว่ามาครั้งแรกจะได้ทำอะไรบ้าง
ตอนแรกคิดว่ามาไหว้พระเฉยๆแล้วก็
แล้วเป็นไงแล้วเป็นไง
สนุกดีค่ะ
พอมาเจออย่างนี้ปุ๊บเฮ้ยเคยเห็นไหม
ไม่เคยค่ะ
เคยทำมาก่อนไหม
ไม่เคยเหมือนกันค่ะ
ในชีวิต
ยังเลยค่ะ
อยากทำต่อไหม
อยากใจ
มาอยู่แก๊งด้วยกันไหมแก๊งเด็กซ่อมพระเอาไหม สมาชิกเพิ่มสมาชิกเพิ่ม
แล้วมันก็อยากทำต่อ น้องเนส
เนี่ยครับ
ค่ะ
ตอนแรกที่แม่ชวนมา แม่บอกมาทำอะไร
แม่บอกว่ามาปิดทองค่ะ
แล้วคิดว่าการปิดทองที่แม่ชวนมาเป็นยังไง
หนูคิดว่าแบบแค่ปิดทองไม่ได้มานั่งขัดแบบนี้
เหมือนปิดทองทั่วไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พอเจออย่างนี้เป็นไง
ก็ดีค่ะ
จะมาอีกไหม
ต้องถามอย่างนี้ก่อนว่าตอนแรกเมื่อกี้เนี่ยมีงานให้หนูซ่อมเยอะเลยเพราะว่านักสนใจบอกว่ามีรอยมีอะไรเงี้ยตอนแรกเนสบอกไม่ใช้ไฟตอนแรกเนสเอาไฟฉายขึ้นมาส่องแล้วเนสก็เก็บทุกงานเลยแล้วตอนนี้สวยด้วยฝีมือของน้องเนสเองรู้สึกไงลูกหันไปหาคุณแก้ม
รู้สึกดีค่ะ
รู้สึกไงคะองค์พระงามเพราะมือเรา
<laughs>
รู้สึกดีค่ะ ดีที่ได้มาทำอะไร เพราะปกติหนูไม่ค่อยออกจากบ้านด้วย
โอ้ย
คุณแม่ยิ้มไม่ออกเลย
ไม่หรอก คุณแม่ออกจากบ้านล็อกประตูไว้ไม่ให้ออก
อ๋อ
ซน
ไม่ใช่ถ้าคุณต๋อมไม่ใส่แมสนะนี่ก็ยิ้มตาเป็นสระอีแล้วอ่ะ
เอางี้อ่ะ
ลูกชายอยู่ข้างบนลูกชายอยู่นี่
คุณแม่ ได้เห็นลูกได้ทำแบบนี้ คุณแม่รู้สึกไงอยากรู้
ก็รู้สึกดีค่ะเพราะว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่เพราะเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่ก็ไม่ค่อยเข้าวัดแล้วค่ะ
ใช่
ค่ะ
แล้วแม่ก็ไม่เคยทำด้วยใช่ไหม
ไม่เคยค่ะก็คิด
ในชีวิตก็ไม่เคยเหมือนกัน
แถวนี้ก็ปิดไปใช่ไหมคะ
ยังค่ะยังไม่เคยค่ะยังไม่เคยซ่อมมาบูรณะหรือว่ามาซ่อม
ไม่เคยเหมือนกันนะ ครั้งแรกของแม่ลูกเลยเอาแล้ว
ใช่ค่ะใช่
ผมขอตัวลูกมาอยู่ในกลุ่มผมได้ไหมเด็กซ่อมพระเนี่ย
ได้ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
คุณแม่ยกให้แล้วนะ อย่าลืมมานะ
อยากจะบอกว่าคุณแม่นั่งทำไปยิ้มไปเราแอบเห็น <laughs> เพราะตอนแรก แนะนำน้องนิดเดียวนะคะแล้วเสร็จน้องทำได้น้องสอนคุณแม่ต่อด้วยนะน่ารักมาก
เห็นไหม
สองคนนี้น้องมี่กับน้องเนสละเอียดมาก
ใช่ใช่
โซเฟียบอกเลยว่าละเอียดมากเป็นการทำครั้งแรกของน้องแต่น้องละเอียดจริงๆค่ะละเอียดจนเราทึ่งเลยว่านี่คือครั้งแรกของเขา
สวยงามจริง
แล้วในแก๊งของลุงแก้วนี่ตอนนี้มีสามสาววัย17เท่ากันหมดเลยน้องเกตน้องเนสน้องมี่
เอ อ
นะคะ สามสาว17ทั้งหมดเลย
นู่นอีกหนุ่มนึงกำลังทาสีฐานอยู่
อายุเท่าไหร่ครับคนนั้น
เท่าไหร่เท่าไหร่
ลูกชายเท่าไหร่คะ
ฮักเท่าไหร่ฮัก
19
19
แล้วมีผู้ชายมี7ขวบน้องแฟรงกี้นะมีน้องต้า10ขวบ
ยังไม่มี
ต้องถามแล้วก็มีเบโน่15แล้วก็มีน้องทัก19ใช่ไหมแล้วก็มีน้องกร23โอ้
ตั้งมา แล้วน้องโซเฟียอะไรน้องโซเฟียอะไร
น้องโซเฟีย25ค่ะ
ยี่
กูแก่ ได้ข่าวว่าจะไล่คนแก่ออกจะให้เด็กมีเด็กซ่อมพระ
ไม่ ยังอยู่
ไม่พวกเราก็นั่งดูทำแบบว่าให้เด็กซ่อมเพราะว่าเราทำเสร็จแล้วเด็กต้องซ่อมต่ออีกรอบนึงเพราะเราไม่ละเอียดพอ
ใช่
นะคะ เลยที่
ครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดหนองเขินครับ
เอาไปกับผู้กันแล้วจะสัมภาษณ์
กำลังทำการ
เห็นไหม
ปิดทองหลวงพ่อเชียงแสนองค์จำลองนะครับโดยมีน้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ย
เนทค่ะ
เนสชื่อจริงว่า
วราพรค่ะ
อายุ
17ค่ะ
มาทำไม
มาปิดทองค่ะ
ใครบอกให้มา
แม่ค่ะ
แม่บอกให้มาปิดทองแล้วคิดว่าการปิดทองที่แม่ชวนมาเป็นแบบไหน
เป็นแบบทั่วไปปกติค่ะ
พอเจออย่างนี้เป็นไงเฮ้ย
ก็ตกใจอยู่นิดนึงค่ะ เพราะว่าหนูไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน
แล้วเป็นไง
เก็บงาน
ก็ได้ลองทำก็รู้สึกดีค่ะ
เคยทำมาก่อนไหม
ไม่เคยค่ะ
แต่เคยเห็นไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเห็นเลยแบบนี้โอ้สวยงามมากนะครับ เป็นงานทั้งคู่ละเอียดมากดูแทบจะไม่มี ตำหนิใดๆทั้งสิ้นเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อมิมี่ค่ะ
เด็กหญิง
พนิชพิชานนครค่ะ
นครเลยเหรอ
อ่ะ
เป็นรายการสิริชุมนนครสุขลาบรุ่น98
เป็นลูกค่ะ เป็นลูกสาว
ชุม มีลูกสาวด้วยเหรอ มีปัญญามีลูกได้ใช่ไหม
โอ้คนยังพอมีนี่ลูกชาย ลูกชายดินะมันสูงกว่าแล้ว มาทำบุญกันนะเชิญนะครับพวกเรานะมาทำบุญกันนะครับ บุญที่ดีคือบุญที่บริสุทธิ์ บุญที่ดีคือไม่มีใครทำได้ ไม่ใช่ทุกคนทำได้นะครับบุญพวกนี้นะครับติดต่อนะครับครับชมรมอะไรนะคุณแก้ว
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวคุยกับลูกก่อน
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวคอยร่วมทำบุญโอนได้เดี๋ยวส่งเบอร์บัญชีไปให้ค่ะ
อ่ะ พ่อบอกว่าไง
ค่ะ
พ่อบอกว่าไง
เดี๋ยวโอน เข้าบัญชีที่มันบัญชี
เขาบอกว่า
ที่ชวนมาวันนี้มา
ได้ เพราะเมื่อกี้เราสั่งทองไปอีก8,000 บาท
ตอนแรกบอกว่ามาทำบุญเฉยๆค่ะตอนแรกหนูก็งงว่ามาทำบุญ
เดี๋ยวแอดไลน์กันก็ได้
หนูก็แบบมาแป๊บเดียวแล้วก็กลับอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเป็นไงแล้วเป็นไง
เมื่อกี้สั่งทองไปอีก
แล้วก็พอรู้ว่าได้ปิดทองตอนแรกก็งงนิดนึงแต่ว่าพอทำไปแล้วก็รู้สึกแบบสนุกค่ะแล้วก็รู้สึก
2,000 8,000 บาทโอนให้พี่แก้ว
ใจเย็นมีสมาธิขึ้นค่ะ
เคยเห็นเขาทำมาก่อนไหม
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาเงินสีเงินกับสีทองที่บัว
ไม่เคยค่ะ
เคยทำอย่างนี้มาก่อนไหม
แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำที่สูง
ไม่เคยเหมือนกันค่ะ
ในชีวิต
นี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะ
ไว้มาติดกันค่ะ 20
เมื่อกี้บอกเข้ามาปุ๊บคิดว่าอยู่ไม่ได้เพราะร้อนหรือไง
ตอนแรกหงุดหงิดค่ะแบบเข้ามาแบบตอนเข้ามาถึงวัดตอนแรกก็คือหงุดหงิดแต่พอเข้ามาแล้วก็ได้มาทำรู้สึกใจเย็นขึ้นเลยค่ะ ใช่
เอาละครับตอนนี้ เมื่อเห็นลูกๆทำเนี่ยต้องถามคุณแม่ก่อน ภาพวันนี้ไม่เคยปรากฏในชีวิตเลยใช่ไหม
ไม่เคยค่ะเพราะว่าปกติเด็กๆก็ไม่ค่อยเข้าวัดค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ค่ะ ก็คือไปไหว้พระทำบุญธรรมดาค่ะแต่ยังไม่เคยมาทำแบบเหมือนกิจกรรม
อ่า
เกี่ยวกับพระพุทธศาสนายังไม่เคยค่ะ
นี่เป็นกิจกรรมครอบครัวด้วยนะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหม เพราะว่าคู่นึงอยู่บนนู้นนะ
ใช่ค่ะ
อีกคู่อยู่ตรงนี้
ค่ะ
คิดว่าชาตินี้ได้ทำอ่ะถามแรงๆเลย
ไม่คิดค่ะเพราะว่าการมาซ่อมอย่างนี้คือเราไม่ได้รู้จักใครที่จะมาทำแบบนี้ค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกก็ถือว่ารู้สึกดีค่ะแล้วก็เห็นลูกๆทำอย่างนี้ก็อยากให้เขาทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ
คิดว่า ปลื้ม น่าปลื้มใจนะ
ใช่ค่ะอิ่มบุญค่ะอิ่มบุญ
ยินบุญครับ
ค่ะ
จะมาอีกไหม
มาถ้ามีโอกาสก็มาค่ะ
ถ้าแม่ชวนจะมาอีกไหม
ได้ค่ะถ้ามีโอกาสหนูมาแน่นอน
เห็นบอกไม่ค่อยออกจากบ้าน ไม่ค่อยได้ออกจากบ้าน
ใช่ค่ะหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบข้างนอกเท่าไหร่ชอบอยู่บ้านมากกว่า
อยู่บ้านโทรศัพท์นี่เหรอ
อยู่กับแมวอะไรเงี้ยค่ะ
แล้ววันนี้ทิ้งโทรศัพท์แล้วไม่แตะเลย
<laughs> ใช่ค่ะ
นะมาทำพระอย่างเดียว
ใช
ดี่มากสาธุสาธุ จะมาอีกไหมครับ
มาค่ะถ้าพ่อพามาก็มาค่ะ
จะชวนเพื่อนมาไหมจะชวนเพื่อนมาไหม
ได้ค่ะ
มีเพื่อนไหมมีเพื่อนไหม
มีอยู่ค่ะ
จะชวน จะบอกเพื่อนว่าไง
มาทำบุญกันไหม <laughs> มานั่งปิดทองพระด้วยกัน
นี่นะครับ องค์พระที่ ทั้งสองครับช่วยกันดูแลตรงรอยแตกรอย ที่ยังปิดทองไม่สนิทละเอียดมากครับถ้าได้เห็นภาพที่น้องๆเขาทำกันนะครับ เอาไฟฉายมาส่องแล้วก็ดูละเอียดมากเพราะตาน้องตาเด็กๆดีมากตาผู้ใหญ่ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวอย่าลืมนะกลับบ้านไปสวดมนต์ด้วยนะ
ได้ค่ะ
กรวดน้ำด้วยนะ
ได้ค่ะ
ตอนที่ทำในอุทิศนึกถึงอะไรบ้างอุทิศส่วนกุศลให้ใคร
ให้พ่อแม่ค่ะ
เท่านี้
แล้วก็ญาติญาติที่ล่วงลับไปแล้วด้วย
แล้วตัวเองอ่ะ
ก็ด้วยค่ะ
ให้ตัวเองก่อนเลยให้ตัวเองก่อน ตอนที่ทำนึกถึงใครบ้าง
นึกถึงตัวเองค่ะ
ตัวเองใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็ครอบครัวคนที่หนูแบบว่ารัก
โอ้แต่ค่ะสวยสวยสวยมากสวยมาก
เป็นไงครับ
รู้สึกดีค่ะรู้สึกอิ่มบุญค่ะ
เด็กๆผมอยากให้เด็กๆวัยนี้มาทำวัดกันเพราะว่า พวกผมยังหน่อยอยู่ไม่นานไง
ค่ะ
เขายังอย่างนั้นเขายังมี ความรู้ที่จะไปทำต่อนะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ซึ่งมันหายากมาก
ใช่ค่ะเป็นกิจกรรมที่ดีมากค่ะคุณแม่สนับสนุนค่ะ
โอเคครับผม อย่าทิ้งนะ
ได้ค่ะ
อย่าทิ้งนะ
ได้ค่ะ
เอาละครับกลุ่มแก๊งเด็กซ่อมพระของผมก็เริ่มเจริญเติบโตขึ้นหลายๆคนแล้วนะครับ ที่วัดหนองเขินแห่งนี้ ดูครับดูครับนี่ครับความสวยงามขององค์พระ องค์หลวงพ่อเชียงแสนองค์จำลองนะครับ องค์นี้แทบจะไม่มีตำหนิเลย เอาว่าไงนะฮัลโหลอ๋อมีคนบอกว่าเปิดหน้าให้ดูหน่อย
เห็นแค่นี้ไปก่อนนะคะไว้รอบหน้า
เปิดหน้าให้ดูหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
นี่เพื่อนใจถึงกว่านี่นี่โอ้โห คนทำบุญเยอะหน้าจะผ่องไหนดูดิดูดิ อย่าไปอาย
หนูไม่ได้ทาลิปทาแป้ง
<laughs> อ๋อไม่สวยอย่าไปอาย นี่ เห็นไหมคนซ่อมฟ้าจะหน้าสวยงามอย่างนี้แหละหน้าจะผ่องใส เอาละครับ เดี๋ยวจะดูครับว่าเมื่อ สมบูรณ์แล้วองค์พระจะเป็นอย่างไร ข้างบนนี้กำลังใกล้เสร็จแล้วครับกำลังติดใกล้เสร็จแล้วเหมือนกัน
พุทธัง สรณัง คัจฉา มิ ธัมมัง สรณัง คัจฉา มิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ พุทธัง สรณัง คัจฉา มิ ธัมมัง สรณัง คั คัจฉา มิ สังฆัง สรณัง คัจฉา มิ